เด็กมักเกิดไปติดกับเนาะในสิ่งที่คนอื่นมาตีตราให้หรือว่ามาตีกรอบให้ว่าเอ้ยควรจะ เลือกได้แล้วควรจะเฮ้ยรู้ได้แล้วนะว่าจะเป็นอะไรอย่างเราแบบรู้สึกว่าวาดรูปไม่สวยเลยแต่ฉันชอบวาดมากเลยวันหนึ่งคุณพยายามมากพอคุณก็ทำมันได้ดีถ้าเราชอบแล้วรักมันมากพอยังไงเราก็อยู่กับมันได้ หมูแดงนะคะชื่อจริงชื่อกฤษณีเพชรสมค่ะเป็นครูแนะแนวค่ะโรงเรียนวังพีราชบำรุง เราชอบเรียนรู้ผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเรียนมันเลยยิ่งชอบไปเรื่อยๆมันรู้สึกยิ่งใช่ไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นเป็นครูแนะแนวในวันนี้ค่ะ เด็กๆก็มักจะถามว่าครูคะทำอาชีพอะไรที่มีความมั่นคงคำว่ามั่นคงอ่ะมันขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่าว่าเรามองว่าเราชอบทำสิ่งนั้นแล้วหรือยังถ้าเราชอบแล้วรักแล้วถนัดแล้วฉันไม่เบื่อฉันทำได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เป็นความมั่นคงที่มากพอที่จะอยู่กับอาชีพนั้นได้ข้างในของเขาอ่ะเรารู้สึกว่าเขาต้องการค้นหาตัวเองให้เจอเนาะว่าเขาแบบ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่าเขาอยากเป็นอะไรเคยมีเด็กๆเดินมาถามเนาะบอกว่าครูครับผมเรียนวิชาแนะแนวเนี่ยมันจะรู้จักตัวตัวผมจริงๆได้เหรอครับว่าผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่าผมอยากเรียนอะไรต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการจากจากคาบวิชาแนะแนวเนาะแบบสอบถามเนาะหรือว่าแบบวัดบุคลิกภาพต่างๆนานาอาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งช่วยให้เด็กๆเขาค้นหาตัวเองได้แต่มันไม่ได้ทั้งหมดจริงๆแล้วเครื่องมือที่สำคัญก็น่าจะเป็นจากตัวเขาเองที่เขาได้ทำความรู้จักกับตัวเองได้ทบทวนตัวเองอันนี้เราว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า ถ้ารู้จักตัวเองก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราอยากทำคืออะไรสิ่งที่เราไม่อยากทำคืออะไรสิ่งที่เราชอบมันคืออะไรมันจะได้วางแผนไปต่อได้ใน step ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ายังไม่รู้เนี่ยมันก็แค่ค่อยๆทบทวนตัวเองแล้วก็หาตัวเองไปเรื่อยๆถ้าเขารู้สึกว่าเขาให้คุณค่าในเรื่องของความภาคภูมิใจที่ครอบครัวมีต่อตัวเขาเขาอาจจะเลือกในสิ่งที่ที่แม่อยากให้เป็นแต่เขารู้สึกว่านี้มันเป็นคุณค่าสำหรับเขาที่ทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจหรือมีความสุขแต่ถ้าเขาเลือกในสิ่งที่ชอบความรักที่จะทำของเขาอย่างเงี้ยมันก็เขาอาจจะทำอีกแบบนึงก็ได้อาจจะไม่ได้เลือกเรียนหมอก็ได้อาจจะวาดรูปก็ได้ซึ่งมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่าว่าเขาให้คุณค่าเรื่องอะไรก็เหมือนอย่างอย่างเราเราก็เลือกในสิ่งที่เราทำได้ดีอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนอื่นมันมีคุณค่าอีกมากมายเลยในตัวเขาก็แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกตัวไหนมาจับแล้วก็เอาไปเลือกเป็นออกแบบชีวิตของตัวเองอะค่ะ จริงๆแล้วไปเรียนแล้วไม่ชอบอะมันไม่ผิดเลยเนาะเพราะว่ามันชีวิตมันคือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าชอบหรือไม่ชอบสิ่งไหนแม้แต่คนที่เรียนจบแล้วมีอาชีพแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไปสักพักแล้วก็อ๋อไม่ใช่เบื่อแล้วก็อยากเปลี่ยนมันก็มีมีเยอะมากด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะพูดว่าเสียดายเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่าจริงๆเวลาเหล่านั้นนะคะมันเป็นการเรียนรู้ทำให้เราโตขึ้นอีกอีกระดับหนึ่งแล้วเราทำแล้วเราไม่ชอบเราก็เรียนรู้ว่าเออนี่คือสิ่งที่เราไม่ชอบมันอาจจะเสียเวลาก็จริงแต่ถามว่าประสบการณ์ที่ได้มันก็มีเหมือนกัน ถ้าจะซิ่วหรือจะเลือกเรียนใหม่หรือจะลองทำอะไรใหม่ๆมันก็ไม่แปลกมันเป็นเรื่องปกติมากเลยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องรู้ตัวเองหน่อยว่าเอ้ยสิ่งถ้าเราไม่ชอบสิ่งนี้แล้วอะไรที่เราชอบนั่นแหละฝากคุณครูหรือว่าผู้ปกครองให้รับฟังเขาเยอะๆเพราะว่าจะต้องเรียนต่อไปไหนยังไงเนี่ยในในระบบการศึกษาของเราเนาะมันจำเป็นที่จะต้องเลือกแล้วอะไรเงี้ยเขาจะเป็นช่วงที่หัวใจว้าวุ่นเหลือเกินทั้งหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรต่างๆมากมายเยอะแยะไปหมดเลยมันมันเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันวุ่นวายใจเพราะนั้นแล้วเราแค่กลับมารับฟังเขาเขาต้องการอะไรเขาอยากทำอะไรเขาอยากพูดอะไรบางทีเขาแค่อยากอยากระบายออกนะบางทีมันไม่มีพื้นที่ถ้าเราสร้างพื้นที่นั้นให้เกิดขึ้นที่บ้านที่ห้องเรียนของเราได้ก็จะทำให้รู้สึกว่าเขามีพื้นที่ได้ระบายออก สวมแว่น ในความเป็นเขาอะค่ะไม่ได้สวมแว่นในความเป็นเราที่มองเขาเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้น